สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาเปิด กล่องรูนนะครับ กล่องรูนนะ 60 DP นี่นะ DP ตรงซ้ายมือนะ เวลาเราแบบจบดันมานะครับ มันจะได้ DP ใช่ไหมสะสมให้ได้ 60 DP นะ ไปแลกตรงตัวที่พอดลักนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ 60 DP นะ รูนนะที่ตัวพอดลักนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวเราพาไปดูนะว่าแลกตัวไหน อันนี้เราจะมาเปิดก่อนเนาะ เราเตรียมไว้ 22 อันนะครับ 22 อันเนี่ยก็ ต้องใช้ราวๆอยู่ 1,200 1,320 DP นะ เราใช้เวลาเก็บอยู่ประมาณ 3 วันนะครับ 3 วันได้อยู่1,000 กว่า DP นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะได้ รูนอะไรกันมั่งนะ เราเปิดทีเดียวไปเลยเนาะ เปิดทีเดียวไปเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ไป เช็คดวงหน่อยนะครับ เช็คดวงหน่อย ตึฟ ตึฟ ไป เอาเลขนี้แหละ 22 อัน ไป ปึ้ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นไหมเพื่อน มีลุ้นไหมเพื่อนนะ รูนสีแบบนี้น่าลุ้น นี่เป็นไง แม็กคีก็มานะครับ เอามา เราตั้งแต่แรกเลยนะ รูน attack rate รูน INT นะครับ รูนกันล้ม รูน DEX attack rate attack rate โอ้โห defense rate รูน DEX 10นะครับ strength defense นะครับ defense rate INT นะ DEX กัน stun drop เงิน นี่เพิ่ได้ rune คีดาด้วยเพื่อน ได้ rune แม็กคี attack rate อุ้ยได้แม็กคี2อัน แม็กคี2อันนะ อันนี้อะไรนะ defense rate EP แล้วก็ rune MP ได้ rune ราคามีราคาอยู่2อัน แม็กคีกับคีดานะครับ แล้วก็ defense ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ที่เหลือก็ ราคาลดหย่อนลงไปนะ เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะ ว่า rune ที่เราได้แม็กคีเนี่ย นี่ แม็กคีราคาเท่าไหร่ 8M นะครับ 89M นะ 2 อันก็ประมาณ 18M นะ 18M 18M rune คี damage เท่าไหร่ 7 ล้านก็ ประมาณ 25 นะ25 ถ้ารวม rune อื่นด้วยก็ประมาณ 30M นะครับ 30M ก็พอได้นะ <laughs> สะสมมา 3 วันนะแลก rune นะครับ ได้มาประมาณ 30M ก็ถือว่า โอเคนะ ไม่แย่ๆนะครับ โอเค ส่วนใครที่แบบจะแลกนะ นี่เหมือนพอดลักนะจ๊ะเหมือนพอดลัก พอดลักพอดลัก มาพอดลักกันที่นี่ นี่นะ ตัวนี้นะ ตัวแรก DP ตัวนี้นะ อันนี้เด้อ เอาไว้สุ่ม rune นะครับ มี rune แพงๆอยู่นะ พวก rune Magic Amp Magic Attack Attack นะครับ Sword Amp rune Damage Reduction นะที่มันจะได้นะครับ แต่ rune อื่นที่มันนอกเหนือกว่านี้ผมยังไม่เคยได้นะ ไม่รู้มันจะมี rune ถึงระดับไหนนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย พวกคิดา แม็กคินะ Sword Amp Magic Amp เนี่ย ดูดเลือดเนี่ย มีในนี้หมดเลยนะจ๊ะ แพงสุดน่าจะเป็น rune Damage Reduction นะ ราคา หาก่อนแป๊บ นี่อันละ 190M นะ แพงสุดน่าจะอันนี้นะครับ เท่าที่เคยได้นะ แพงสุดน่าจะอันนี้แหละ โอเค ใครที่เป็นสายฟาร์มก็อย่าลืมมาเสี่ยงดวงกันตรงนี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ